ต้อนรับทุกๆคนนะครับ เข้าสู่งาน Synergy Biome Fiber Day Live ครั้งแรกในรูปแบบของ Virtual Live Synergy ครับ ก็ไม่เคยหยุดนะครับ ที่จะคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ แล้วก็จัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ขึ้นนะฮะ เราตั้งใจให้ทุกคนเนี่ยได้รับประสบการณ์ที่ดีกับผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราที่ชื่อว่า BiomeFiber อย่างจริง ๆ ครับผม นี่ต้อนรับทุกคนฮะปรบมือหน่อย เห็นมีไหมฮะวงนี้หน่อยฮะนี่ ขอต้อนรับผู้บริหาร Synergy Worldwide คุณเบน มังเล Vice President Synergy Southeast Asia and President Synergy Japan ครับผม ขอต้อนรับครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับ
สวัสดีครับ Synergy family, aloha. In the health industry, most people know NSP with two words. They know NSP for its quality and for its innovation. We have over 200 doctors, scientists, medical doctors that test different parts of the herbs and the plants and the wonderful things that nature provides for us. We're very, very proud of our parent company, 49 years of success and growth. Now let me talk a little bit about Synergy and our vision. We want to be the world's premier health, wellness, and lifestyle company. Our mission in that vision is simple. We want to help people. We want to transform lives, help people to transform their own lives through quality and innovative health solutions. One of the best things I love,
What you bring a gun? You bring a gun?
one of the best things I love about this product is it's easy to take with you.
<laughs>
So you don't need to go home and mix. You could take this, it comes in a sachet just like this, and it works wonders. You know what? It's my honor to be able to welcome a very special person to not only the Synergy family, but also to this Synergy stage.
Yeah.
Ladies and gentlemen, Carissa Springett.
ขอต้อนรับคริสาสปริงเกตครับผม ไปรับเองด้วยตัวเองเลยสวัสดีครับคริสาครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Aloha
Aloha to you.
ตั้งใจอยากจะมาพูดคุยมาก ๆ เพราะรู้สึกว่า BiomeFiber อ่ะ
อืม
มันเป็นแบบวิสัยทัศน์ที่เหมาะกับเรา ถ้าคนที่ follow อยู่แล้วจะรู้ว่าแบบหนูเป็นคนที่กิจกรรมเยอะมาก ๆ แต่ก็ยังเป็นคนที่ห่วงใยเรื่องแบบ
อืม
healthy ก็รู้สึกว่าแบบ
อ่า
อยากให้สุขภาพที่ดีกับไลฟ์สไตล์ของเราอ่ะมันไปด้วยกันได้ ไม่ใช่แค่เป็นคนที่แบบกินอาหารเสริมหรือดูแลตัวเองแล้วไม่ได้ใช้ชีวิต ถ้าระบบลำไส้เราดูดซึมได้ไม่ดี ไม่ว่าจะกินอาหารเสริมกี่ยี่ห้อกี่ชนิด
อืม อืม
มันก็ไม่ได้ผล
อ่าฮะ
พวกผักหรืออาหารบางอย่างที่เรากินเข้าไปอ่ะมันจะไปตกค้างอยู่ในลำไส้เล็ก
เออ อ่าฮะ
แล้วพอตกค้างอ่ะ มันก็จะไปกระทบกับลำไส้ใหญ่ทำให้ระบบลำไส้ของเราทั้งหมดอ่ะ
เออ
มันไม่ดี แต่2 ตัวเนี้ยพรีไบโอติกกับโปรไบโอติก
เออ
มันคือการผสม balance ให้ลำไส้ของเราอ่ะ เก็บสิ่งที่ดีและเอาสิ่งสกปรกออกไปค่ะ
This is BiomeFiber Day, and I can't think of a better prize than to offer 1 year free of BiomeFiber.
นี่
Really?
Yeah.
นี่โอ้โหน่ารักมากปรบมือทุกคนเลย
คือถ้าได้แบบ1 ปีก็คือแบบกี่หมื่นแล้วอะ
28,000เอา25,800 บาท
Oh my god ไหนคนไหนบอกรักได้ดีที่สุดเนี่ยขอสังเกตก่อน
ต้อง create นิดนึง ใครอยาก
เอ
ดึงความสนใจคาริสาไปให้ได้ครับ
อ คนนี้คนนี้คนนี้
โอเค
คนนี้
I think she's a
โอเคมา
เย
fan, Carissa.
แล้ว
้ เฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรนะเธอ
ชื่อบีมค่ะ
ชื่อบีม
บีม ใน BiomeFiber มีอะไรที่ช่วยเป็นอาหารให้กับแบคทีเรียดีอย่างโปรไบโอติกครับ เชิญครับบีม
พรีไบโอติกค่ะ
โอ้โห
Is it correct? Is it correct?
Prebiotic, good.
ถูกต้องนะครับ ผมเป็นคำตอบที่ถูกต้องคร
สุดยอดค่ะสุดยอดค่ะ
ับ ช่วงต่อไปครับ เราจะมาร่วมดื่มนะฮะ BiomeFiber ไปพร้อมๆกัน We have to count down from five four
4, 3,
three
2,
two and one ช
1.
เย้
นเพื่อนๆทางบ้านดื่มพร้อมกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวขอแช่หน้าจอไว้ให้เรานิดนึง ยกดื่มเลย ยกดื่มเลย นี่ ข้างหลังนี่มีคนแบบดื่มไปด้วยกันตลอดเวลา น่ารักมากๆเลยอ่ะ ดูน่ารักมากเลยอ่ะ สวย
โอ้ยค่ะ
นี่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
บ๊ายบ
ะ Aloha
Bye bye.
าย
Aloha. <laughs>
Aloha.